สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ผัวสีกาใต้บันไดตกใจร้องไห้ไม่เชื่อเมียแอบมั่วอดีตเจ้าอาวาสวัดคากุฏิถือว่ายังเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ฉาวที่ประชาชนกำลังให้ความสนใจอย่างมากกับกรณีชาววงการพระสงฆ์บุกจับเจ้าอาวาสวัดบางยาแพรกจังหวัดสมุทรปราการกลางดึกเจอสีกาซ่อนอยู่ใต้บันไดพร้อมเสื้อในตกอยู่ก่อนถูกจับสึกด้านสีกาใต้บันไดเปิดใจไม่ได้ทำอะไรเสียหายไม่มีเรื่องชู้สาวเอาเอกสารที่ปริ้นไปให้เจ้าอาวาสชุดชั้นในก็ไม่ใช่ของตนตัวเองยังใส่ชุดชั้นในอยู่มีคนเคว้งชุดชั้นในไว้เพื่อกลั่นแกล้งตกใจเห็นคนบุกเข้ามาเลยซ่อนตอนนี้เครียดจนจะประสาทไม่อยากอยู่แล้วเพราะถูกปรักปรำขณะเดียวกันนายอนันต์สามีสีกาใต้บันไดก็เปิดใจว่าภรรยามาทำบุญที่วัดบางยาแพรกมาเป็นสิบปีบางครั้งสามีกับลูกก็ไปด้วยแต่ส่วนใหญ่ภรรยาไปคนเดียวยืนยันเมียไปแต่กลางวันไม่เคยอยู่ยาวกลางคืนก่อนจะถูกถามว่าแล้วในคืนวันเกิดเหตุทำไมภรรยาถึงไปตอนกลางคืนเจ้าตัวถึงกับบอกว่าไม่เชื่อผมว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เมียผมซึ่งตนยังไม่ได้คุยกับภรรยาขณะผู้สื่อข่าวยืนยันว่าเป็นภรรยาจริงทางฝ่ายหญิงยอมรับแล้วทำให้เจ้าตัวถึงกับช็อกน้ำตาคลอผมก็นั่งดูข่าวเขาก็ยังไม่ได้พูดถึงเขาก็ดูข่าวผมเห็นผมก็ตกใจเมื่อถามว่าเห็นในข่าวแล้วรู้เลยว่าภรรยาเราไหมเจ้าตัวบอกว่ามันก็ยังไม่ชัดก่อนที่จะถูกถามว่าแล้วมารู้ตอนไหนนายอนันต์บอกว่าก็ดูช่วงดึกๆเห็นว่าเป็นเขาช่วงไปศึกได้ยินลูกชายพูดผมก็เลยมาเปิดดูภาพเขาไม่ค่อยชัดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ